คลับทั้งหลายรู้สึกวันนี้จะแน่นเป็นพิเศษ นะฮะไม่ใช่มาดูผู้ว่านะแฟนคลับ รู้นะนะฮะรู้นะว่าดูใคร นะฮะ แขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ วันนี้ดีใจครับที่ได้มาเป็นประธานแทนกลุ่มจังหวัดนะครับในการเป็นประธานในการเปิด โครงการงานเสน่ห์ใกล้กรุงนะเป็นกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์เชื่อมโยงวัฒนธรรมของกลุ่มจังหวัดซึ่งประกอบไปด้วยนครปฐมนะครับสมุทรปราการปทุมธานีและนนทบุรีซึ่งเราเรียกกันง่ายๆว่าเป็นกลุ่มจังหวัดปริมณฑลภาคกลางปริมณฑล นะครับซึ่ง มีวัฒนธรรมที่ ที่ฝังรากลึกคู่กับกรุงเทพมหานครมาอย่าง ช้านานนะครับแล้วหลายอย่างที่เป็นวัฒนธรรมเป็นสิ่งดีๆใกล้ตัว นะฮะ ทำคนในจังหวัดหรือคนใกล้เคียงจังหวัดใกล้เคียงเนี่ยไม่ทราบ นะครับเราโดยทางกลุ่มจังหวัดนะครับแล้วก็โดยทางท่องเที่ยวกีฬาจังหวัดทั้งสี่จังหวัดก็ได้ประชุมร่วมกันหารือกันหลายรอบนำโดยท่านรองผู้ว่าจังหวัดต่างๆเนี่ยนะครับได้มาหารือกันว่าเราจะนำเสนอมนต์เสน่ห์ของจังหวัดทั้งสี่จังหวัดอย่างไรนะครับที่จะให้คนทั่วไปได้รับรู้บ้าง นะครับเพราะฉะนั้นในวันนี้เนี่ยก็จึงเป็นที่มาว่า เราจะเอามนต์เสน่ห์ต่างๆทั้งวัฒนธรรมทั้งอัตลักษณ์นะครับทั้ง หัตถกรรมนะครับสินค้าอาหารการกินต่างๆนะครับที่ที่เป็นของแต่ละพื้นที่ที่เป็นอัตลักษณ์ของตัวเองของแต่ละจังหวัดนะครับได้มาแสดง ได้มาให้ทุกท่านได้เลือกได้ชมได้ชิม นะครับได้ช็อปกันนะครับซึ่งจากที่ท่านท่องเที่ยวกีฬา จังหวัดได้รายงานเมื่อสักครู่นะครับ ทั้งสี่